แล้วสังเกตนะครับวันโอนเงินนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับกรมบัญชีกลางเขายืนยันมาแล้วนะครับว่าวันที่ 15 พฤษภาคมแม้จะตรงกับวันอาทิตย์นะครับเขาก็โอนให้นะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 65 นะครับวันนี้มีเงินเข้ากลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุผู้พิการและที่สำคัญนะครับวันนี้ท่านผู้สูงอายุจะได้รับเงินเพิ่มมากกว่าเดิมทุกคนนะครับอย่างต่ำๆคือ100นะครับอย่างสูงสุดก็คือ250 บาทไม่เพียงเท่านี้นะครับอีก5วันก็จะได้รับกันอีก1รอบนะครับเรียกว่าเดือนนี้รับกันเต็มๆนะครับเป็นผลจากการที่ทางรัฐบาลได้มีการห่วงท่านผู้สูงอายุนะครับว่าสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็สถานการณ์โควิด -19 ข้าวของเรียกว่าแพงขึ้นทั้งประเทศนะครับสุดท้ายรัฐบาลก็เลือกที่จะช่วยกลุ่มผู้สูงวัยนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่ารัฐบาลน่าจะช่วยกลุ่มผู้พิการอีกหนึ่งกลุ่มนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มีจำนวนน้อยกว่านะครับแล้วก็จะว่าไปแล้วลำบากกว่ากลุ่มผู้สูงวัยอีกนะครับ นี่นะครับสำหรับตารางการโอนเงินของกรมบัญชีกลางนะครับเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะครับจะตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 สำหรับกลุ่มเด็กนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับเงินทั้งสิ้นนะครับก็คือ600 บาทต่อเดือนแล้วกลุ่มต่อมานะครับที่จะมีเงินเข้าในวันนี้ก็คือกลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเบี้ยซึ่งเรียกว่าเบี้ยความพิการจำนวน800 บาทต่อเดือนนะครับแต่มีอีก2กลุ่มนะครับที่จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 นะครับแล้วก็ท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะมีเงินเข้าในวันนี้ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งมีอายุ 60 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยจะได้รับนะครับจากเดิม600 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 60 ถึง 69 ปีนะครับ เดือนนี้จะได้รับเพิ่มขึ้นมาก็เป็น700 บาทนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก100 บาทนั่นเองนะครับส่วนกลุ่มที่ได้รับ700 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับเพิ่มเป็น850 บาทนะครับเพิ่มมาอีก150 บาทต่อเดือนกลุ่มที่เคยได้รับ800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 80 ถึง 89 ปีเดือนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นได้รับ 1,000 บาทนะครับมากขึ้นอีก200 บาทส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับที่เคยได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่มีอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับเดือนนี้ก็จะได้รับสูงสุดก็คือ 1,250 บาทนะครับกลุ่มนี้ก็คือจะได้รับเพิ่มขึ้นมาอีก250 บาทนั่นเองนะครับเรียกว่าเยอะกว่ากลุ่มผู้พิการนี่นะครับแต่จะว่าไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้รับเบี้ยในกลุ่มผู้พิการด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่ารับกัน2เด้งนะครับ ก็คือรับในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยแล้วก็รับในกลุ่มผู้พิการด้วยหลังจากรับเงินกันในวันที่ 10 พฤษภาแล้วนะครับอีก 5 วันต่อมาก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 นะครับมีเงินโอนจำนวน 1 รายการนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันโอนเงินที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับแล้วสังเกตนะครับวันโอนเงินนี้ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับกรมบัญชีกลางเขายืนยันมาแล้วนะครับว่าวันที่ 15 พฤษภาคมแม้จะตรงกับวันอาทิตย์นะครับเขาก็โอนให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับคิดว่าถ้ามันตรงกับวันอาทิตย์ก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่ 17 พฤษภาจริงๆไม่ได้เลื่อนนะครับ 15 พฤษภาคมนี้ท่านผู้ชมไปกดกันได้เลยนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมจำนวนเงิน 50 และ 100 บาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติม 50 และ 100 บาทสำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 100 บาทต่อคนต่อเดือนแล้วก็สำหรับผู้ถือบัตรที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 50 บาทต่อคนต่อเดือนโดยจะได้รับเบี้ยเพิ่มเติมเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากที่เคยได้รับอยู่แล้วจำนวน 600 ถึง 1,000 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือนโดยมาตรการนี้จะมีผลตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน 2565 ทีนี้ก็มาดูตารางแบบละเอียดกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าแต่ละท่านในเดือนนี้จะได้รับเงินกันเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็จะได้รับกันวันไหนนะครับได้รับกันกี่เด้งนี่นะครับตารางใหม่ที่ผมทำมาให้ดูนะครับตารางเงินเข้าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนพฤษภาคม 2565 กลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็กแรกเกิด 0-6 ปีจะได้รับเบี้ยนะครับจำนวน 600 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคมรวมทั้งเดือนก็จะได้รับ 600 บาทนะครับเพราะว่ากลุ่มเด็กแรกเกิดนี้จะไม่ได้รับเงินเพิ่มเติมจาก 2 มาตรการนี้นะครับคือมาตรการเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมจะไม่ได้นะครับแล้วก็มาตรการเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมก็ไม่ได้เช่นกันนะครับมาถึงอีกกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้พิเศษหน่อยนะครับก็คือเดือนนี้จะได้เพิ่มนะครับจะได้รับเบี้ย 700 ถึง 1,250 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับกลุ่มนี้ทั้งเดือนเลยก็จะได้รับ 700 ถึง 1,250 บาทเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมในวันที่ 22 นะครับแล้วกลุ่มนี้ก็ไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมในวันที่ 15 เช่นกันนะครับกลุ่มนี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้ 2 มาตรการเพิ่มเติมนี้นะครับแต่ก็ยังได้เงินเพิ่มนะครับก็คือ 700 ถึง 1,250 บาทนะครับมาถึงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนี้เรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนของพวกท่านเลยนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนั่นเองนะครับโดยจำนวนเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจะได้รับ 700 ถึง 1,250 บาทนะครับที่รัฐบาลเพิ่งจะเพิ่มมาให้นะครับในวันที่ 10 พฤษภาคมนอกจากนั้นนะครับกลุ่มนี้ยังจะได้รับเงินเพิ่มในวันที่ 15 พฤษภาคมอีกนะครับนี่นะครับจะได้รับสิทธิ์นะครับจากเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมวันที่ 65 50ถึง100 บาทนะครับสำหรับ 50 กับ 100 บาทนี้ก็เป็นกลุ่มบัตรคนจนตามกลุ่มรายได้ของท่านนะครับก็คือกลุ่มไม่เกิน 30,000 นะครับจะได้ 100 แล้วกลุ่มเกิน 30,000 ก็จะได้ 50 นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับรวมทั้งเดือนก็จะได้รับ750 บาทถ้าท่านได้700แล้วท่านได้อีก50ก็เป็น750นะครับเรียกว่าน้อยที่สุดในกลุ่มนี้นะครับและสำหรับกลุ่มนี้นะครับผู้ที่ได้รับสูงสุดเลยก็จะได้ทั้งสิ้น 1,350 บาทนะครับก็คือได้จาก 1,250 แล้วก็ได้อีก100 บาทจากมาตรการนี้นะครับก็จะเป็น 1,350 อยู่ที่ว่าท่านจะได้ 50 หรือได้ 100 บาทนะครับก็เอามาบวกกันนะครับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับจำนวนเบี้ยก็คือ800 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับแล้วก็กลุ่มนี้นะครับจะได้รับอีกครั้งก็คือวันที่ 22 พฤษภานะครับจากมาตรการนี้นะครับที่ได้รับสิทธิ์เป็นเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมวันที่ 22 นะครับ200 บาทรวมทั้งสิ้นนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 1,000 บาทนะครับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ กลุ่มนี้จะได้รับจำนวนเบี้ยก็คือ 1,000 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับเรียกว่ามาก้อนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ทั้งเดือนก็จะได้ 1,000 บาทส่วนเบี้ยเพิ่มเติมนี้จะไม่ได้ทั้ง 2 เบี้ยนะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้พิการที่มีอายุ 18 บวกนะครับกลุ่มนี้ท่านจะได้รับจำนวนเบี้ยก็คือ 800 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคมรวมทั้งเดือนก็จะได้รับ 800 บาทนะครับส่วน 2 สิทธิ์เบี้ยเพิ่มเติมนี้ก็ไม่ได้รับเช่นกันนะครับกลุ่มนี้อดแล้วนี่ก็เป็นตารางเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมจำนวนเงิน 50 กับ 100 บาทนะครับมาดูกันซิว่าไอเดือนที่เหลือนี้นะครับเขาจะโอนกันวันที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับก็เป็นงวดที่ 2 แล้วนะครับก็จะโอนในวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 งวดที่จะโอนนี้นะครับเป็นเบี้ยของเดือนมีนาคม 2565 นะครับก็คือเดือนมีนาคมแต่เขามาโอนให้ในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับโดยท่านที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีนะครับจะได้รับ 100 บาท แล้วก็ท่านที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีนะครับก็จะได้รับ 50 บาทแล้วหลังจากนั้นนะครับงวดที่ 3ก็จะโอนในวันที่ 15 มิถุนายน 65 นะครับเป็นเบี้ยของเดือนเมษายน 2565 โดยกลุ่มแรกนะครับท่านที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีก็จะได้รับ 100 บาทท่านที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีก็จะได้ 50 บาทนะครับสำหรับงวดที่ 4 นะครับจะโอนในวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับ เป็นเบี้ยของเดือนพฤษภาคม 2565 ก็จะโอน 100 กับ 50 บาทเหมือนเดิมนะครับงวดต่อมาก็เป็นงวดที่ 5 นะครับจะโอนในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 เป็นเบี้ยของเดือนมิถุนายน 2565 สำหรับจำนวนเงินนะครับก็คือ 100 บาทกับ 50 บาทแล้วงวดที่ 6 นะครับวันที่โอนก็คือ 15 กันยายน 2565 เป็นเบี้ยของเดือนกรกฎาคม 2565 ก็โอน 100 กับ 50 บาทเช่นเดิมนะครับสรุปรวมนะครับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมงบประมาณปี 2565 รวมนะครับจะโอนทั้งสิ้นก็คือ 6 งวดตามที่ผมอธิบายมานี้นะครับจะมีโอนทั้งหมด 6 งวด 6 ครั้งแต่สำหรับเบี้ยที่ท่านจะได้รับนะครับจะได้ทั้งสิ้นก็คือ 10 เดือนเบี้ยที่ขาดไปนะครับก็คือเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายน 2565 นะครับก็จะเอาไปทบยอดในปีงบประมาณ 2566 นะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าจะโอนให้ ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 65 นี้เลยหรือไม่นะครับเพราะว่าตุลาคมปี 65 นี้ก็เป็นงบปี 66 แล้วนะครับสรุปก็คือเขาจะโอนต่อเนื่องให้เลยหรือเปล่าเพราะว่างวดนี้นะครับ15 กันยานี้คืองวดสุดท้ายของงบปี 65 นะครับถ้าเขามีเงินเขาก็จะโอนต่อเนื่องให้เลยก็คือ 15 ตุลาคม 65 นะครับแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะมีการเว้นช่วงไปนะครับแล้วก็มาโอนตกเบิกให้ในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นรวมงบปี 65 กลุ่มแรกท่านที่รายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับรวมกันเลยก็คือ 1,000 บาทนะครับส่วนท่านที่รายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับทั้งสิ้นในปีงบประมาณ 65 นี้ก็คือ 500 บาทนะครับนี่ก็เป็นตารางที่ผมทำมาสรุปให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเห็นหลายท่านถามผมมามากนะครับว่าจะได้กันวันที่เท่าไหร่ได้กันกี่บาทอะไรพวกนี้นะครับถ้าท่านใดที่ดูถึงตรงนี้ก็จะหายคาใจกันแล้วนะครับ